I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
ไหนเนี่ย
เรีย95
134ครับ134
เฮ้ย
เอ๊ะโอ้อะเอาเหี้ยไอ้สัตว์
บีซีเจเล่นรวม
เล่นรวมนะเล่นรวมนะเล่นรวม
บีซีเล่นรวมบีซี
เล่นรวมนะ
พี่
อะไรวะเนี่ย
เอาเพื่อนมาชุบ
reset เพื่อนดิ
มีนำยาวด้วยใช่ไหม
ช่วยกินนังด้วย
พี่เลยยิงไหนทางขวา
มาผมซ้ำให้
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยล้อยิงหน่อยยิงหน่อย
ข้างบนน่ะชุบเพื่อนหน่อยดิ
ไปชุบเพื่อนกันด้วย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเลยชุบเลยชุบเลย
อุ้ยหลังเข้าพี่
ไอ้สัตว์ตอนตีกันด่าแทบตายตอนนี้ตีลงกันขอโทษไอ้เหี้ย
เขาชุบอ่ะข้างบนอ่ะ
reset เพื่อน reset เพื่อน
reset เพื่อน reset เพื่อน
reset เพื่อน reset เพื่อน
พี่พอสวิ่งหนีลงน้ำคน
แยกหน่อยแยกหน่อยแยกหน่อยพี่เจ้าโอเคโอเค
มีอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยประกาศอยู่ไหน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เก้าอี้สาม
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไม่ลงไม่ลง
พี่ตรงนี้คุยกัน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ให้ไม่เล่นเลยให้ไม่เล่นเลยให้ไม่เล่นเลย
ใจเย็น
เฮ้ยโอ้มาเติมนะ
กำลังเสริมมาพี่กำลังเสริม
ลง
เฮ้ยพวกเขามาเยอะเฮ้ยปืน
เอ้ยขึ้นปืนขึ้นรถหน่อยปืนขึ้นรถเล่นบนรถปืนขึ้นบนรถปืนเล่นบนรถปืนเล่นบนรถปืนขึ้นรถฮัลโหลถอยมาข้างหลังก่อนถอยมาข้างหลัง หลังก่อนถอยมาข้างหลังก่อนถอยมาข้างหลังก่อนปล่อยตัวนี้ไปก่อนถอยมาข้างหลังก่อนถอยมาข้างหลังก่อน
ถอยมากูมาถอยมากูมาถอยมาถอยมา
ไอ้หมองลงหมองลง ถอยมาข้างหลังก่อนถอยมาข้างหลังก่อนถอยมาข้างหลังก่อนเพื่อนลงข้างหลังแล้วเดี๋ยวจะหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เอ้ยถอยมา
ไอ้ ปืนเล่นบนรถดิปืนไปเล่นบนรถปืนไปเล่นบนรถปืนไปเล่นบนรถ ปืนเล่นบนรถ
กูวิ่งตั้งนานฆ่ากูไม่ได้เหี้ยอย่างโง่อะ
ถอยถอยถอย
โอ้ลงแล้ว ล่วงล่วงล่วง
ค่อยเล่นค่อยเล่น เขามาเพิ่มนะเขามาเพิ่มเขามาเพิ่ม
เฮ้ยข้างหน้า
ไหว
เขามาเพิ่มเขามาเพิ่ม
ไม่มีไอดีอ่ะจะชุบเพื่อนไม่ได้อ่ะ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
เขาเลข55 55เดี๋ยวเขาชุบให้55ค่ะ55ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเขาชุบให้
เฉย
เล่นเลยเล่นเลย
ช็อตรักกันไวเฮ้ยทางซ้ายข้างหลังข้างหลังเพื่อนโดนข้างหลังทางซ้าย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  เพียบสู้เลยพี่
เฮ้ยดาวไปก่อน
ไม่ติดอ่ะพี่
สู้เลยสู้เลย
ไม่ติดวะพี่ชุบไม่ได้
แดกเล่นแดกขึ้น
ล่วงล่วงล่วงกบล่วง
แล้วยิงมันที8ดิ
จับมือกันให้แน่นๆนะ
ต้องช่วยต้องช่วย
เล่นก่อนได้เล่นก่อนได้พี่
กูโดน
ได้ชนรถกูด้วยได้ไอ้สัตว์มึงจำแผนนี้ไว้นะไอ้เหี้ย ได้เหี้ยได้
ยิงให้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 
แผนนี้กูจำได้มึงขับรถกูได้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสองคนพอสองคน
แผนนี้โคตรเจ็บอ่ะ
ไม่ต้องยิงแล้ว
อุ้มส่งเขา
ดูด้วย
อะไรวะเนี่ย
อยู่ด้วยกันก่อนป่ะพวกเราอ่ะอยู่ด้วยกันก่อนป่ะ
อยู่ด้วยกันก่อนละ
เอ้ยเพื่อนหลุดตรงนั้นคนเดียว กลุ่มหนึ่ง
ไปหา
ได้
เล่นให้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 
มีใช่ไหม พี่ไม่มีบ้านนะ
พี่อุ้มมาก่อนพี่เล่นไปนะ
เดี๋ยว
ออกจากพื้นที่เลยออกจากพื้นที่เลย
ออกจากพื้นที่เลยครับออกจากพื้นที่เลยครับ
ออกเลยออกเลยออกเลย
ออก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 
เอาศพมา
ออกออกออก
เอาศพมาช่วย ไปผมมาเร็ว
พี่นะขึ้นมาพี่
อันนั้นพี่ต้องมาเพื่อน
โชว์อยู่นี่เอ้ยขึ้นมาเลย
ปั๊มได้ปั๊มเลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วกลับบ้าน
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยมาเลยเร็วเร็วออกเลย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 
ขึ้นไหม
ออกเลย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 
ไปได้พี่แดก ไปออกออกเลยออก ถามไม่ได้ แตกแล้วเราแตกแล้วโนโนตามไม้โน นางไอ
เพื่อนลงเราลงอย่าแยกไฟกัน
อันนี้คือยังเราจะไปไฟกับเขาจริงเหรอวะ เฮ้ยกบมากบมา กบมา
โอ้
โห ไม่ไหว
เฟรมเหลือ20อ่ะ
มา
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
เอาตัวเราเป็นยาดี
ไม่เคยน้อยขนาด
30ตอนมาแล้วหนึ่งล้อ
นั่นเอ้ยหลังนะ
ดอข้างหลัง
เพื่อนลงมาหลัง
เพื่อนตกข้างหลังเหรอ
หลังไฟเราก็ใช้
เราเล่นตรงนี้เลยก็ได้นะ
ขออนุญาตวางเลย
จะหนีแดก
ตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อนรางรถไฟรางรถไฟ
ที่ล็อกไม่ได้นะ
เฮ้ยไอหมวง
ว้า แล้วชับ
รถใครเป็นรถใครวะเนี่ย
ยิงรถกบอ่ะ
กูไม่รู้กูไม่รู้
ยิงเลย
สวย
ยิงดิ
กูเนียนพุ่มกูเนียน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 แดกเนียน
ไอ้แดกเนียนไอ้แดกน้องเนียน
เนียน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 
แล้วเนียนแล้ว
เนียนอยู่
ไอ้แดกแม็กลาเรนข้างหลังน้อง
เนียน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 เฮ้ยเพื่อนลงไปบอก
ไอ้หมวง
ไอ้แดกไปช่วย
เพื่อนลงเล่นช่วยสิ
ไป
หมวงช่วยเพื่อนไฟสิ
เราคืนอ่ะพี่โชคถูกปะล่ะ
ไปเลยไปเลย
ไปไปข้างหน้าดันข้างหน้าดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้า
ไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันมีตีกันกินนังไปเล่นด้วยกัน
เพื่อนตายเพื่อนมาชุบข้างหลังนะเพื่อนตายเพื่อนมาชุบนะเพื่อนตายเพื่อนมาชุบนะ
ชุบเพื่อนนะชุบเพื่อน
เพื่อนตายเพื่อนมาชุบนะ เอาศพเขามาข้างหลังด้วยเอาศพเขามาข้างหลังด้วยให้เขา reset
แบ่งมาขวาหน่อยแบ่งมาขวาหน่อย
โอ้นี่โอ้นี่กลางไฟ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 
โอ้ยช่วยหน่อย
กลางไฟกลางไฟกลางไฟ
พี่หน่วย พี่หน่วยตัวฟรี
เขาเซ็ต
รีไปรีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อย
เอาศพเขามาข้างหลังได้นะเอาศพเขามาข้างหลังได้
เอาศพเขามาข้างหลังอย่าไปเล่นบนเนินดิ
ใครชุบเรียกกู
อุ้มศพเข้ามาอุ้มศพเข้ามาอุ้มศพเข้ามา ชุบเลยชุบเลย
มาเล่นทางขวา มาเล่นทางขวามาเลย มาทางขวา
บีซีถอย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  กากินังกลับขึ้นไป
ชุบไป
ล้มไม่พักเลยอ่ะ
ไอเซนโตยิงฟรีนะ
ผมชุบ ผมชุบใกล้นัง
เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบไปเยอะ
ไปชุบใกล้นังอยู่ไปชุบใกล้นังอยู่ค่อยดันค่อยๆขึ้นไป
ฮัลโหลฮัลโหลครบเลย
ใกล้นังเกิดใกล้นังเกิด เกิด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 
ไม่ใช่พวกเรา
ตายไปเลยเล่น
ช่วยพี่เว็บหน่อยอยู่กลาง
เอากากินังมา reset
มาบูทผมมาบูทผม
จะไม่ช่วย
ไม่ตายไม่ตาย
มาเด็กมาเด็ก
ก็เราลุ้นก็เราลุ้นก็เราลุ้นแดกไปก่อนแดก ตายไปเนี่ย
เขา reset ใหญ่เขา reset
ใจเย็น
ตายไม่ตายไม่ตายพี่เป๊ป
ไปชุบไปชุบ
นี้เล่นกันนี้เล่นกันนี้ไหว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 
อุ้มเขาไปข้างหลังอุ้มเขาไปข้างหลัง
อุ้มใครไม่ติดเลยวะไอ้เหี้ย
ครับ กากินัง
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
reset เพื่อนหน่อย reset เพื่อนหน่อย
เอ้ยเพื่อนตายบนเขาเยอะ เอ้ยทางขวาเยอะนะทางขวาเยอะนะ ทางขวาเยอะนะทางขวาเยอะนะทางขวาเยอะนะ
ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เย็นครับ
เอ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
กูด้วยเยอะมาก
อุ้มมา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 
กูชุบอยู่กูชุบพาดาอยู่
มึงจะวิ่งหนีกูไปไหนมึงจะวิ่งหนีกูไปไหน
เขามาศพเขามาศพ
เอาศพ
มาเลยมาเลยมา
เขาชอบตก
เอ้ยเคลียร์ไปทีละโซนเคลียร์ไปทีละโซนเคลียร์ไปทีละโซน ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
เพื่อนมองเพื่อนตรงพื้นด้วยมองเพื่อนตรงพื้นด้วย
อยู่ครบหน่อยนะ
ไปอุ้มเขามาอุ้มเขามา
ชุบไม่ขึ้นพี่คนนี้ชุบไม่ขึ้นพี่คนนี้ชุบไม่ขึ้น
แล้วไม่รู้ขึ้นเปล่า
ขอให้หน่อยขอให้หน่อยขอให้หน่อยชุบอยู่
ไปหน่อยอุ้มศพเขาไปที่บ้านเราหน่อย
ดันมาช่วยตรงนี้หน่อย
ครบหน่อยชุบอยู่
ช่วยฝั่งขวาหน่อย
พี่บอสเกิดพี่บอสเกิด เอาส่งเข้าไปเอาส่งเข้าไปเอาส่งเข้าไป
อุ้มไปให้ อุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้ว
ได้น้ำเงินกลับมาตรงนี้หน่อย
กลับมาบ้านเรากลับมาบ้านเรานี่กลับมาบ้านเรานี่กลับมาบ้านเรานี่
กลับมาแดงมันกลับมายิงเลยเนี่ยตามป้อมยิงเลย
กลับมาบ้านเรา
โตโน่ล่วงโตโน่ล่วง
อะไร
เขาชุบเขาชุบอยู่เขาชุบอยู่
พวกมึงอ่ะล่วงไอ้พี่อ่ะ กูชูม่วงมากกูชูม่วงมากยิงหน่อย
อุ้มไม่ติดวะ
ยิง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 หน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยสวยกูชูม่วงมาก
กูชุบแล้วกูชุบนะ
ปิดตัวชุบให้หน่อยปิดตัวชุบ
ชุบบนรถกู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 ชุบบนรถ
เขาจะเอาศพเขาจะเอาศพ
ในรถมีศพในรถมีศพ
มีเผาช็อตเผาช็อต
ตื่นตื่นตื่นบ๊อบปะวะน่าจะเป็นบ๊อบ
หิวหรอ เฮ้ยมีเขาจะเอาศพอีกเขา
กูชุบบนรถแท็กกูชุบบนรถแท็ก
ตายเขาชุบตายเขาชุบตาย
อุ้มไปกองนั้น แยกศพหน่อยแยกศพหน่อยมาแยกศพหน่อย แยกมาแล้วแยกมาแล้วชุบให้ชุบให้
เขาชุบ
ปนเอดีปนเอดีเขาปนเอดีเขาปนเอดีเขา
ชุบแล้วนะชุบห่อแล้วนะชุบห่อแล้วนะ กบกบกบโดนหอก
เขาไป
กบกบกบ
ลุกมาลุกมาลุกมา
เขาชุบหนึ่งเขาชุบหนึ่งเขาชุบหนึ่ง
เยอะ
ไปไปเขาเอาศพไปดันไป
แดงตายปะ
ไม่ตาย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 
สุดสวย
ใครตายเด้งศพนะ
ตายตาย
เกิดตัวนึงเห็นว่าเอาดิ
เล่นทีละโซนตอนนี้ต้องช่วยเพื่อนที่ชุบ
ไล่ปล้นเอดีเขาดิ
ตาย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 
ไล่ปล้นเอดีเขาดิ
เล่นทีละคนเล่นทีละคนอย่าหนูวะ
เฮ้ยมึงยิงรถพวกนี้ลงมาได้ปะ
ได้พี่ได้พี่เห็นแล้ว
กลางไฟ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 ยิงหน่อย
ฮัลโหลยิงพี่แบงกลางไฟหน่อยยิงพี่แบงกลางไฟหน่อย
กลางไฟกลางไฟ
ชนแรงมาก
ไฟเฮ้ย
ยิงแล้วพี่เบม
ตื่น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 
เข้าเซตนะอย่าเข้าเซต
ไปรีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อย
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
ใครชุบเรียกกูนะ
อย่าให้เขาคืนมาเล่นทางขวาแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ตายนะไม่ตายนะ
ช่วยหน่อย
กันไว้กันไว้
แต่มาช่วยกันหน่อยแต่มาช่วยกันหน่อยบอกมาด้วยบอกมาด้วยบอกมาด้วย
ช่วยหน่อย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 
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
1 2 1 2 1 2เพื่อน
ตายครับไม่ตายครับไม่ตายครับไม่ตายครับ
วิชั่นไม่ใช่พวกเรา
อันนี้ชุบยังคะชุบยัง
วิชั่นไม่ใช่
ชุบให้ชุบเองชุบเองเป้
วิชั่นไม่ใช่
ชุบให้ชุบให้ไว้เอาถอมมากองไว้
เขาไประวัง
วิชั่นไม่ใช่พวกเรา
ตายไม่ตายไปเลยไปเล่นไอ้เราเล่น
พี่เล็กหน่อยอยู่กลาง
เอาไปกินน้ำมารีเซ็ต
กูมาชุบเลยเนี่ยชุบเลย
ตาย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 
ยิงเลย
ค่อยๆขึ้นไปเนี่ย
ไปเพื่อน
ผู้หญิงผู้หญิง
มันยิงเบ้ดิมันยิงเบ้ดิ
ผมยิงไม้ทิ้งผมยิงไม้ทิ้ง
หน่อยขวาสามเฮีย
กูโดนยิงกดกูโดนยิงกดระวังไม้ระวังไม้
อะไรอ่ะแม่กดอะไรอ่ะแม่กดอะไรอ่ะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงไม้
กูกดอะไร
เกิดมาครับกากิดา
เอาใหม่เอาใหม่ไอ้เบ้ไอ้เจนช่วยตรงนี้หน่อยช่วยตรงนี้หน่อย
ชุบแล้วผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
สวยค่อยเล่นค่อยเล่นพี่นังไม่เห็นคนตายเลยตอนนี้
ไม่ตาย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 
โอ้ไม่เพื่อนแม่ฉัน
ครบเลยดิชบชุบแล้วชบหน่อยพี่ครบเพื่อนหน่อยเพื่อน
เฮ้ยพี่โอพี่โนมันชุบอยู่พี่
กลัวว่ะแม่ง
ไปชุบไปชุบเจ
ยิงแล้ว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 
เกิดเดี๋ยวได้เกิดเดี๋ยวได้เกิดได้เกิดเกิดชัวพี่ได้เกิด
บีบีบีช่วยบีช่วยช่วย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ฟิล์มยิงให้เพื่อนหลังเข้าล้ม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 เฮ้ย
ทำไมมัน
สีดำชุบเลยชุบอยู่ตรงนี้
ไปนะครับไปนะครับ
เกิดมาเกิดมาใครตายอีก
เอาส่งเขามาดิตายอ่ะตาย
จูเล่นบนรถถ้าจะเล่นปืนเล่นบนรถ
ใครเกิดแล้ว reset เพื่อนหน่อย reset เพื่อนหน่อย
ชุบให้ชุบให้
เพื่อนตรงนี้เพื่อนตรงนี้
ครบครบหน่อยชุบอยู่
ยิงให้พี่ยิงแล้วพี่วาว
พี่เจ
ฮัลโหลแดงน้ำเงินกลับมาตรงนี้หน่อย
ยิงกูยิงกูสวย
กลับบ้านเรากลับบ้านเรากลับบ้านเรานี่กลับบ้านเรานี่
แดงมึงกลับมา
กลับบ้านเรา
โตโน่ล่วงโตโน่ล่วง
ทีมให้
เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่
ใครเด้งนะใครตายเด้ง
ยิงหน่อยยิง
เดี๋ยวตายตายตายกูบอกมา
ยิงให้แล้วยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
เฮ้ยทำไมดื้อทำไมไม่มาทำไมดื้อ อุ้มใครไม่ติดเลยอะไรวะ
เอาศพเพื่อนก่อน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 
เฮ้ยดันขึ้นไปข้างหน้าหน่อย
มีใครชุบลงมาเนี่ย
เดี๋ยวพี่ชุบเองอ้าวเขาหายไปแล้วอ๋ออยู่นี่
มันอุ้มไม่ติดเว้ยพี่มันอุ้มไม่ติด
ข้าวเอาเฮ้ย
ก็ชุบคนโดน
พอดีดีพอดี
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยเอ้ย
มาแล้วนะชุบห่อแล้วนะชุบห่อแล้วนะ
ตายตายใช่ปะ
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนเขาไป
เอาเพื่อนเขาไปเอาดิแทงดิ
ลุกมาลุกมาลุกมา
เขาชุบหนึ่งเขาชุบหนึ่งเขาชุบหนึ่ง
พี่โดมพี่โดมพี่ชุบเลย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 พี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ตายนะคนเนี้ย
ใครตายเด้งศพนะ
ตายตาย
เกิดตัวนึงเห็นปะ
ช่วยหน่อยครับ
ไล่ปล้นเอดี
ตาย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 
ไล่ปล้นเอดีเขาดิ
เล่นทีละคนเล่นทีละคนอย่าหนัวเอ็มมึงยิงรถพวกนี้ลงมาได้ปะ
มึงมองปืนบนรถด้วยใครมีปืน
ไปข้างหน้าหน่อยไปข้างหน้าหน่อย
ใครมีปืนมึงปืนบนรถดิมันปืนบนรถเยอะ
ตาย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 อุ้มมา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 
ไอ้ใครเอาเอดีบอกนะ
พี่ขอหน่อยได้ปะ
กระเป๋ากระเป๋า
321 321ไม่ได้สดนะ โอเคโหเยอะมาก
แดงแดงแดงพี่ตัวบักเอ้ยพี่ครับเราปล่อยน้องหน่อย
ไหนไหนเองอยู่ไหนอะพี่ไม่เห็นเองอะ
พอน้องหลุดตรงเนี้ยเชื่อได้ยิน
ได้ยิน ได้ปะ ได้ปะ หมู
พี่ระเบียม
หมูไปไหนแล้ว
ตรงนี้ไม่มีใครตายใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้โอเคอยู่ของ มีใครเอา AED ไหมมีใครเอา AED ไหม
ตรงไหนหลังไฟอ่ะ
มีใครเอาโมโมกระเป๋าอะไร
แล้วใครถุงห่ออยู่ข้างบนนั้นวะน่ะ
ไฟติ้งแพ็คนี่ปล้นได้ไหมถ้าเป็นไฟติ้งแพ็ค
ไปหมดเลยไปหมดเลยอย่าเหลือ
นี่ขึ้นมาปะ
มีไฟติ้งแพ็คไหมตัวนี้
หมดเลย
ไปเอาผมปะเอาส่งมาด้วยเลย
หนูไม่รู้เรื่องเหรอ ทำไมเขาถึงมาตี ไม่รู้อ่ะ
เอาอุ้มข้างหลังได้มือได้ปะอุ้มไว้ได้มือกันได้ไหมอ่ะ
ดูไม่รู้เรื่องใช่ปะ
เขารอช่วยเพื่อนอยู่นะเขารอบนอกนะ
แดงถึงจะแดงเงินแต่สุดท้ายเป็นดักแด้ จริงสุดท้ายก็เป็นดักแด้สีแดงดำอยู่ดี
เขาจะมาโชกศพเขาจะมาโชกศพ
อุ้มศพไปหน่อยอุ้มศพไปมือหน่อย
มือเล่นเลย
อยู่นี่เอาพี่ให้ลง
ฮัลโหลไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว
โอเคครับโอเคครับ เห็นใครเลยวะ
ตรงนี้อุ้มได้ไหม
ทำไมเร็วอุ้มไม่ได้
เดี๋ยวอุ้มเองหรอก
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
พี่หม่ำยังไม่ตายอ่ะพี่หม่ำอ่ะ
ไม่ได้อุ้มไม่ได้อ่ะ
มาตามดิ
รถกูเป็นรถคันไหนไปคันไหนวะเนี่ย คันไหนรถกูล่ะ
นะเขาอยู่ข้างหลังนะ
ไม่เป็นไรไอ้นะ
ไหนแต่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เขายิงสะกดพี่อยู่
จิมจิม
ใครรถว่างบ้าง
เอาไว้อุ้มศพเขาไว้หน่อย
คันหนู
ถือเลยรถเอ้ยถือเลยศพ
ไปได้ไหม
ว่างว่าง
อุ้มแบบนี้เป็นไรอ่ะพี่อุ้มจะปะ
ซ่อมรถแป๊บซ่อมรถแป๊บ
ไม่ได้เหมือนกัน
ยิงโดนยิง
ไอ้บีเอ็มออยมาร์คไปนะรถกูอยู่ไหนวะนี่เอ็มออยมาร์คไปนะ
หาไม่เจอเหมือนกันจิมลงไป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 คันอื่น
รวมไหนรวมไหนรวมไหน
ตู้ใกล้อ่ะ
ลมไหนอะ
รวม 2.0 ดีกว่า
รวม 2.0 คนเยอะคนเยอะไป 2.0 ดีกว่า 2.0 ดีกว่า
2.0 นะรวม 2.0 นะ
เฮ้ยศพมันหลุดอ่ะอ้าว
ออกพร้อมกันนะออกพร้อมกัน
อ๋อโอเค
อยู่นี่พี่ 2.0 เลย
เจอแล้วเจอแล้ว
ว่างนะที่แปะคันนี้ว่างพี่คอปอีกศพนึง
เป็นหมอห้ามลากศพ
เออยก
ห้ามลากศพคืออะไร
พี่พอ
โอเคโอเควิชั่นหลุดแล้วว่าอะไรอ่ะ
ทิ้งศพมา
เป็นหมอห้ามลากศพคืออะไรไหมไม่เข้าใจ โอ้ยขอบคุณนะคะคุณก๊อต รักกันน้อยๆแต่รักกันนานๆนะคะ
ไปเลยไปเลยไปเลย 2.0 2.0 2.0
ทำไมเขาถึงเราไม่เอาทรงเลย
ใจเย็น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 
แล้วไม่เอาปืนมาด้วย
ยิงให้กูได้ปะยิงให้กูได้ปะยิงให้กูได้ปะ
ไม่มีปืนไม่มีปืนช็อตไปช็อตไปเลย ไอ้ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
คุณตำรวจครับใจเย็น
ยิงกูหน่อยดิเป็นต่อ
ผมไม่ปืน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้น พี่อุ้มศพเราไปเลยพี่อุ้มศพเราไปเลย
พี่ไม่เห็นเลยศพอะ
ศพอะศพอยู่หน้ารถอะ ไอ้ยิงตำรวจให้หน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงคนนี้ยิงคนนี้ไปเลยปล่อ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 ยเลย
ชนรถตกน้ำไปดิชนรถตกน้ำไปดิเอารถตกน้ำไปดิเอารถตกน้ำไปดิตำรวจอ่ะ
เอ้ยมึงยิงตำรวจดิยิงตำรวจยิงตำรวจ
ยิงตำรวจไอ้คนนึงดิ
ชนรถไปชนรถไปชนรถไปชนให้ครับ ไอ้เขาจะมาจับกูเขาจะมาจับกู
เลยพี่รีบซ่อมรีบไปเลยไปเลยออกแล้วออกเดี๋ยว
เชิญก่อนละ ก็
เห็นไหมเขาอุ้มมาแล้วน่ะ
ใครเล่นเหรอ
ไม่ชัวร์
คนไหนรถกูล่ะ
เขาอยู่ข้างหลังนะเขาอยู่ข้างหลังนะ
ไม่เป็นไร
ได้อยู่ไหนได้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ได้ขึ้นไหน
ในรถว่างว่าง พี่ต้อมอยู่ไหนต้อม
ใครหิวบอกผมนะผมมีข้าวเก้าจาน
ว่างว่าง
ตรงนี้ออกตรงนี้บอก
เลยหลังเต็มเลย
เฮ้ยเขายิงยาเห็นปะเขายิงยา
เราจะไปโดนไหนกันนะพี่
ไปโดนยิงโดนยิง
ศพไหนอุ้มไม่ได้ปล่อยเลยศพไหนอุ้มไม่ได้ปล่อยเลย
เบลปะ
หมวงอยู่ไหนวะหมวงหมวงหมวง
อยู่นี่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 
กี่
เอาไข่เอาศพ
ไปรวมเลเวลดีกว่า
รวม 2.0 รวม 2.0
2.0 2.0 ตู้ 2.0 ตู้ 2.0 นะทุกคน
อุ้มศพมาศพ
น้องเคสอยู่ไหนอ่ะ
เก่ามาที่รถเก่าเลย
เฮ้ยไปตู้ 2.0 ไปตู้ 2.0 นะ
แดงน้ำเงิน 2.0
แดงคันนี้รถ
แต่ข้าไม่มีศพนะ
อะไรนะมีกล่องซ่อมอยู่4กล่องมี7กล่องมี7กล่อง
พี่นะฝากบอกหน่อยวิชั่นหลุดนะวิชั่นหลุดนะ
โอเคโอเควิชั่นหลุด
ไปตู้
เขาไอ้กบมาข้างหลังนะกบมาข้างหลัง
เนี่ยจอดอยู่ข้างพี่ทิ้งศพ
เดี๋ยวพี่แบงเก่าแบงไปเลยแบง
ตู้ 2.0 ใช่ปะได้
ใช่แต่รับเพื่อนกันไหมไปเลยไปเลยหมวงค่อยๆไปนะรับเพื่อนด้วย หมวงช็อตแม่มาเคาะห้องอ่ะ
2.0 2.
แม่เคาะห้องอ่ะหมวง
เราไป 2.0 นะ
อันนี้คือ แล้วคือเราต้องอันนี้กับเขาปะ
ต้องอะไร
และอันนี้คือเราเจอแต่อันนี้เขาเหรอ
ไม่รู้
เอาไปตู้ 2.0 นี่คือกักศพอย่างเดียวหรือว่าเราห่อเขาเนี่ย
ไม่รู้
แตกสองสองลงแอปลงแอปจบศพเพื่อนก่อนเลย แฮปโฉบโฉบแฮปลุก ลุกไป จะอุ้มไปไหนแดกตัด มึงทำอะไรมึงทำอะไรแดกทำอะไร มึงทำอะไรแดก
เชื่อเอ้ยเชื่อเอ้ยเชื่อแล้วไงมาพอดี
A few minutes later.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ยังหัวกระแทกตาย ไอ้เหี้ยไอ้หัวกระแทกตายสภาพ เออพังให้หมด แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะพี่
เออ
ไอ้แดงมึงเหม่อทำไมเพื่อน
มันบอกแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หายไปเลย
ฟู แล้วไอ้แดกโดนยิงตกรถแล้วหม่งช่วยไม่ได้มันเหม่อ
เขาไม่เอามันไปก็ดีแค่ไหนละ
โอ้ยแดกเออ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.